สวัสดีครับ สวัสดีฮะ วันนี้ อยู่กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ สวิตช์ pressure ของปั๊มลมนะวันนี้คุยเรื่องปั๊มลมนะ เห็นเสี่ยท็อปก็ทำคลิปแล้ว ผมก็เลยอยากจะทำให้ดูมั่งก็ได้ เออ นะครับ ปั๊มลมเนี่ยขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับ สมมุติสัก ร้อยแปดสิบลิตรขึ้นไปอะร้อยห้าสิบลิตรขึ้นไปนะครับ คือถ้าเราตั้ง pressure ให้สูงๆเข้าไว้นะครับ ไม่ต้องกลัวมันระเบิดนะ เพราะว่ามันจะมี ลิ้นโบนะครับวาล์วบายพาสสำหรับแรงดันลมเกินนะ อยู่ตรงนี้เป็นวาล์ว safety นะครับ ถ้าถังไม่ตัดก็ไม่ต้องกลัวนะครับ อันนี้แค่เอามือกระดิกหน่อยเดียวนะ เนี่ย เนี่ยแค่เนี้ยเฮ้ยไหนวะมันขึ้น เนี่ย เนี่ยครับ ถ้าลมมันเต็มมันดันเกินนะ มันจะพ่นทิ้งนะครับ เนี่ย มันจะพ่นทิ้งนะครับ แล้วก็จะมีตัวปล่อยน้ำนะ เพราะว่ามันจะดูดอากาศเข้าไปนะครับ ดูดอากาศบางทีดูดอากาศชื้นเข้าไปนะครับ ควบแน่นก็กลายเป็นน้ำตกตะกอนอยู่ก้นถังนะครับ ถังลมใช้ทนไม่ทนนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเพจบอกนะครับ นี่ฮะ กี่ถังขนาดกี่ลิตร กี่แรง ใช้เวลาในการปั๊มลมกี่นาที นะครับ นี่ขนาดถังร้อยหกสิบตัวนี้ผมก็เอาไปยิงสิบล้อมาแล้วนะครับ อ่า นี่แรงดันลมกิโลกิโลกรัมนะครับ หรือว่าร้อยห้าสิบปอนด์นะฮะนี่ครับ มอเตอร์ นี่แรงแรงปั่นนะครับห้าร้อยรอบนะครับ pressure สิบกิโลนะครับ limit มันตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะตอนแรกมานี่อยู่แค่นี้นะครับ ผมตั้ง ประมาณเก้าหรือว่าร้อยสามสิบปอนด์นะครับ ตัวนี้กำลังดีเลยนะครับ อยู่ให้มันตัดอยู่ตรงนี้นะ เวลาทำงานจะทำที่อ่าจะทำที่เกือบเกือบหกนะครับ นะฮะของเดิมจะทำที่ประมาณห้า นะครับ ห้ากิโลนะครับ อ่าหรือประมาณทำประมาณสักเก้าสิบปอนด์นะครับ ผมจะให้มันอยู่ใน rate นี้นะครับ คือเราตั้งตัวไหน เราตั้งที่ pressure switch ตัวนี้นะครับ นะฮะ เวลามันปั่นปั่นเสร็จ เวลาตัด ลมจะระบายตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นลมระบายหัวถังนะหัวอ่าหัว ที่มันค้างอยู่ที่หัวปั๊มนะครับนี่ พอเวลามันตัดเนี่ย ลมมันจะค้างอยู่ในนี้นะครับ เนี่ย เนี่ยสามหัวเนี่ย ลมมันจะค้างอยู่ในนี้ พอลมมันค้างอยู่ในเนี้ย ถ้ามันไม่มีการรั่วซึมนะครับ ข้อเสียคืออะไร เวลาเราเวลาปั๊มลมทำงานนะครับ ลมมันค้างในสาย มันก็เหมือนเอาอะไรไปยันหัวลูกสูบไว้นะครับ อ่า มันจะกระชาก มันจะหนักมอเตอร์นะครับ อ่าเวลาลมมันระบายตัวเนี้ยลมระบายไปแล้วเนี่ย พอลมมันระบายไปแล้วนะครับ มันก็ทำงานอ่าในนี้ก็จะเหมือนกับว่าไม่มีลมค้างนะครับมันก็จะเหมือนแบบว่าถังลมหมด แต่ pressure ตัวนี้มันจะอ่านที่ในถังนี้นะครับ ที่แกนนี้อ่านี่ ตัวนี้ต้องไม่รั่วนะครับ เวลาปั๊มนะ ตัวนี้ต้องไม่รั่วนะครับ อ่าตัวนี้ต้องไม่รั่ว เลือกใช้ปั๊มลมยังไงให้เหมาะกับเรานะครับ ส่วนมากปั๊มลมขนาดใหญ่ๆนะครับ พวก สิบแรง ห้าแรงขึ้นไปนะฮะ มอเตอร์ก็จะใหญ่นะครับ ส่วนมากก็จะเป็นสามเฟสนะครับ ห้าแรงนี่ก็ยังพอไหวนะสามแรงนี่ก็ใหญ่แล้วนะครับ ถังใหญ่ ถังใหญ่เกินไปนะครับ อย่างสมมุติ สามแรง แต่ถ้าเกิดถังสองร้อยอ่ะ พอเราเราใช้เนี่ยแรงดันลมมันตกเร็วนะครับ นะฮะมันตกเร็ว มันอาจจะใช้ยืดเวลาได้นิดหน่อยนะครับ แต่ของผมใช้นี่ก็คือ มันกำลังดีอ่ะ ทำเร็วตัดเร็วแล้วก็ลมแรงนะครับ ลมแรงเอามาจากโรงงานก็ต้องมาตั้งนะ ตัวปรับตั้งจะอยู่ข้างหลังนะครับ มีสองตัวเนี่ย นี่นะครับ นี่ฮะตัวปรับตั้งนะครับ ผมก็อธิบายไม่ถูก ปรับไม่เป็นก็เรียบร้อยนะครับ ปรับให้ตัด แรงดันลมสูงกับ ปรับให้ อะไรอ่ะ ปรับให้ ทำงานตอนที่แรงดันเริ่มน้อยลงนะครับ pressure ตัวนี้ก็จะมีแต่ละขนาดนะครับ ของขนาดของปั๊มลมแล้วก็ขนาดของมอเตอร์นะครับ ถ้าเราใช้ สวิตช์ pressure เนี่ยตัด ตัดมอเตอร์เนี่ย เล็กเกินไปก็ไหม้นะครับ ใหญ่เกินไปก็สิ้นเปลือง <laughs> นะครับ ใหญ่เกินไปก็สิ้นเปลือง ตัวนี้ก็จะไปสั่ง magnetic ถ้าเป็นมอเตอร์ใหญ่นะครับ จาก pressure เข้า magnetic อีกนะครับ นะฮะเข้า magnetic เปิดสตาร์ทของอ่ามอเตอร์ปั่นลมนะครับ อ่าผมบอกได้เลยว่าปั๊มลมใหญ่มอเตอร์เล็ก มอเตอร์ร้อนนะครับ ต่อให้คุณลดมูเล่ให้เล็ก ทีนี้ก็ต้องมานั่งรอมันปั่นนะครับ มันกินไฟครับ โคตรเปลืองอะนะครับ อ่าอย่างตัวนี้แค่สองแรงนะครับ ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ ไม่เคยพังนะฮะมีแต่รั่วซึมนี่ รั่วที่กระจกตัวนี้ครับนี่ ไอ้รั่วกระจกตัวนี้แต่ปั๊มนี่ไม่เคยพังนะครับ ตัวนี้ยังไม่เคยพังเลย ก็เดี๋ยวเพราะว่าผมเคยมีอยู่ตัวหนึ่งสามแรงครับ ถังใหญ่สองร้อยน่าจะสองร้อยกว่าลิตร ตัวนั้นกระพือทั้งบ้านนะครับ ไฟปึ๊บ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  ก็เลยเหมาะ สองแรงเนี่ยเหมาะกับผมแล้วที่สุดแล้ว ถ้าสำหรับงานซ่อมรถนะครับ คือแม่งมีสองตัว ผมว่า work กว่า เนี่ยซื้อสองแรงเงี้ยลิฟต์คนละตัวนะครับสองตัวเลย ผมว่ามัน work กว่านะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้อะไรขนาดนั้นนะ เต็มที่ก็ยิงบล็อกลมเป่ากองแค่นั้นเอง ล้างของเป่าเป่าล้างของนะครับ นะครับ ถ้าเป็นรถใหญ่นะถังก็ต้องใหญ่นะครับ อันนั้นน่ะ บางทีถังลมใหญ่เกินตัวเอหัวหัวปั๊มนะครับ หัวปั๊มตัวปั๊มเนี่ย ใหญ่เกินถังนะครับบางที แล้วก็ไม่รู้จะใหญ่ไปไหนด้วยนะครับ อ่าส่วนมากอ่ะ ถังแบบนั้นนะครับ ปั๊มลมแบบนั้นอ่ะ เขาใช้กับลมแรงๆใช่ไหมมอเตอร์ก็ต้องใหญ่นะครับ เอามอเตอร์อย่างน้อยห้าแรงไปใส่ มันก็ไม่พอหรอกครับ มันเหนื่อยครับ อย่างน้อยต้องมี กี่แรงอ่ะ เกือบสิบแรงอ่ะ หรือไม่ก็สิบแรงไปเลย สามเฟสนะครับ กระชากอึดเดียวเนี่ยพรืดลมเต็มเลย มันออกแนวแบบอู่สีแล้วอ่ะอย่างนั้นอ่ะ <laughs> นะออกแนวอู่สีเลยนะครับ เอ่อเขาก็จะมีถังลมพักสำรองอีกหนึ่งใบนะ เป็นเป็นถังตั้งถังใหญ่ๆอ่ะนะครับ ประมาณพันลิตรนะครับ ประมาณนั้นอ่ะ ถังใหญ่ๆใช้ในอู่ใหญ่ๆอู่สีนะครับ แล้วเดินทั้งระบบนะครับ เพราะว่าที่ผมดูนะครับหัวปั๊มใหญ่มาก เพราะดูที่ใบพัดก็รู้แล้วนะครับยังใหญ่นะ นะครับ มอเตอร์ห้าแรงก็เอาไม่อยู่นะครับ ยิ่งมอเตอร์เก่าด้วย อ่าสำคัญเลยนะครับ พวกอ่าอะไรนะ capacitor นะครับ ตัวนี้จะมีมีทั้ง cap start นะครับ ตัวนี้นะเป็นหัวสตาร์ทนะเนี่ย capacitor นี่หัว cap start นะครับ อยู่ในนี้นะครับ ตัวนี้เป็น cap start นะครับ ตัวนี้จะเป็น cap run นะ cap run เราซื้อหาทั่วไปได้นะ cap start นี่ ต้องใช้ตรงขนาดนะครับ ตัวนี้กี่ปีแล้วตั้งแต่ปีห้าสามตัวนี้ ทุกวันนี้ปีหกหกนะครับ ยังไม่เคยพังนะครับ เต็มที่เปลี่ยนแค่นี้ cap run cap start นะครับนี่ cap run cap start อันนี้สตาร์ทอันนี้ run นะครับ มีไฟนะครับเนี่ย cap start อ่าบางตัวบางยี่ห้อ เขาต่อไว้แบบเก็บประจุค้างนะครับ จับปุ๊บดูดปั๊บปอต่อให้ปิดสวิตช์นี่ดูดเลยนะครับ คือมันจะปล่อยไฟทั้งหมดอ่ะเข้ามาร่างกายเลยนะครับ บางยี่ห้อ ก็ไม่ดูด เพราะว่าช่วงมันหยุดปุ๊บมันจะคายประจุหมดแล้ว นะครับ แต่จริงๆแล้วเขาจะมีไฟค้างนะครับ พวก cap cap start cap run จะไม่มีนะครับ นะฮะ ก็ คันนี้เปลี่ยน cap start ไปแล้วนะครับ กับ cap run นะครับหนึ่งชุดเปลี่ยนไปชุดเดียวกับหลายเป็นสิบปีอ่ะ นะอันนี้ cap run ของแอร์นะครับ อันนี้แอร์ของแอร์ ก็มีอะไหล่อยู่ทั้งคู่นะครับ มีอะไหล่อยู่ทั้งคู่ในบ้าน ไม่ไม่มีปัญหานะครับ ปั๊มลม ตอนนี้เริ่มมอลูกปืนเริ่มดังแห่แท้ๆนะฮะ นะครับ ก็ไม่ได้ทำสักทีนึง เป็นยี่ห้อ Pioneer นะ ไม่ใช่ Pioneer นะครับ ที่เราเห็นกันทั่วๆไป Pioneer หายมาแล้ว ตั้งแต่ปีห้าสามแล้วนะ ซื้อที่ร้านดำรงรังสิตนะครับ ปีห้าสาม แล้วก็ไม่ใช่พูม่าด้วย แคปิตอลด้วย เออ ยังทนน่ะนะครับ นะฮะ อันนี้ผมพูดที่ว่าผมให้ดูยี่ห้อเนี่ยก็เพราะว่า ผมใช้ยี่ห้อเนี้ยเมื่อก่อน เมื่อก่อนซื้อพูม่าไม่ไหวนะครับ ก็เลยราคาเนี้ยครับ เมื่อก่อนซื้อมาสองแรงเนี่ย หมื่นแปดนะครับ หมื่นแปดนะฮะ แถมก๊อกแถมสายลมให้อะไรให้นะครับ เขาลดราคาให้ จนมาถึงทุกวันนี้นะครับ เต็มที่ก็เปลี่ยนตัวนี้นะครับ นี่ นะฮะ แล้วก็ อย่างอื่นก็ไม่ได้ไปยุ่งไปทำอะไรนะครับ ทนอยู่เลย เนี่ยน็อตเนี่ยไม่มีรอยถอด ประมาณนี้ครับ อย่างว่านะครับ ถ้าดูแลดีๆก็ไม่ค่อยเสียนะครับ ดูแลดีๆก็ไม่ค่อยเสียไม่ค่อยพัง อันนี้น้ำมันมันซึมออกมาจากอันนี้ก็จะสั่งสั่งตัวใหม่มาใส่ อันนี้ผมเอาอีพ็อกซี่ยาไว้ น้ำมันนี่เปลี่ยนตลอดเลยนะ น้ำมันนี่เปลี่ยนตลอดนะครับ ก็ ถ้าเราดูแลดีก็ใช้ได้นาน สายพานนี่ก็ตั้งแต่มาใหม่ๆเลยนะ สายพานนี้ตั้งแต่มาใหม่ๆเลยนะครับ มากับคู่ตัวเนี่ยยังไม่ได้เคยเปลี่ยนเลยนะ ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ก็เริ่มแตกเลยเห็นไหมเนี่ยเริ่มแตกเริ่มร้าวแล้ว นี่ครับ สายพานเส้นเดียวนะครับ ปั๊มลมกี่ขนาดก็แล้วแต่นะครับ ยิ่งใหญ่ มันก็ยิ่งสิ้นเปลืองนะครับ นะฮะเพื่อเราคิดว่าเราจะได้ลมที่เยอะขึ้นนานขึ้น แต่จริงๆแบบนี้ก็พอนะครับ เพราะว่าแรงแรงดันลมตอนเก็บในถังสูงสุดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับในการยิงน็อต นะครับ ส่วนมากถ้า ทำรถขนาดใหญ่นะครับสิบลงสิบล้อนะครับ ยิงน็อตล้อเนี่ย ถ้ายิงทุกวันยิงประจำประจำงานเยอะๆถังแค่นี้มันไม่พอนะ มันต้องถังใหญ่ครับ อย่างน้อยก็ต้องมีห้าแรงขึ้นไปนะครับสิบถึงสิบแรงนะ ห้าถึงสิบแรงครับ แล้วแต่สถานที่บริการนะครับ ว่าจะใช้ขนาดไหน ยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งเปลืองครับ การบำรุงรักษามาตรงมอเตอร์นะครับ ไฟนี่อย่างน้อยก็ต้องเป็นสามเฟสนะครับ ถึงจะดีครับ ไฟเฟสเดียวนี่ อ่า ไม่ค่อยมีประโยชน์เลยเลยนะครับ สามเฟสเนี่ย ประหยัดสุดแล้วนะครับสำหรับมอเตอร์ แล้วก็มอเตอร์ก็จะราคาถูกกว่าหนึ่งเฟสนะครับ สมมุติว่ามอเตอร์ห้าแรง เฟสเดียวกับอ่ามอเตอร์ห้าแรงสามเฟสนี่ สามเฟสนี่ถูกกันเป็นครึ่งเลยนะ ราคาถูกกันเป็นครึ่งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะได้สั่งตัวใหม่แล้ว เพราะว่า ตอนนี้ปั๊มลมหลายๆยี่ห้อราคาถูกนะครับ แล้วก็แรงด้วย นะครับ ผมเล่นของใหม่ดีกว่านะครับ ผมไม่เล่นแล้วของเก่า ของเก่าจุกจิกน่าเบื่อนะครับ พอเนี่ยถ้าอันนี้หมดอายุก็ เปลี่ยนใหม่ครับ ถังนี่ยังไม่เป็นไรเลยนะ เพราะว่าปล่อยน้ำออกตลอด แล้วก็ในถังนี่ก็จะมีน้ำมันนะครับ มันจะมีน้ำมันนะครับ พวกเวลามันปั๊มลมเข้าไปเนี่ย พวกน้ำมันที่มันออกมาจากลูกทรงลูกสูบเนี่ย มันก็จะไปปนอยู่ในถังบ้างอะไรบ้าง มันก็ต้องมีบ้างแหละครับ เพราะว่า ปั๊มลมมันอายุเยอะแล้วนะครับ นี่ตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เริ่มเยิ้มแล้วเห็นไหมนี่ นี่หัวปั๊มเริ่มเยิ้มแล้วนะครับ แสดงว่าอ่า เริ่มมีน้ำมันมาปนกับหัวลูกสูบแล้ว แต่ก็ยังใช้ดีอยู่นะครับ ก็ลมก็เต็มใช้ดีอยู่นะ นะครับ ถ้ากรณีเราพ่นสีรถยนต์ต้องมีกรองดักนะครับ ต้องมีกรองดักความชื้นนะครับ กรองดักน้ำนะครับ ดักน้ำมันนะครับ ก่อน คือมันจะทำเป็นให้เป็นลมแห้งนะฮะ ก่อนที่ว่าออกจะไปพ่นเข้ากาพ่นสีนะครับ ต้องมีตัวกรองนะครับ ถ้าออกไปอย่างนี้เลย ถ้าพ่นกันสนิมใต้ท้องอะได้อยู่นะครับ แต่ถ้าพ่นสีรถยนต์นี่เสียสีเปล่าๆนะครับ มันจะดูดเอาน้ำมันเข้าไปด้วย ทั้งน้ำทั้งน้ำมันครับ แล้วมันก็จะเป็นเม็ดนะฮะ มีแต่ข้อเสียนะครับ ก็เลือกปั๊มลมให้เหมาะกับการใช้งานครับ อันนี้ของผมก็หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบหมดแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยแล้วครับ อ่า สามหัวนะ ผมผมผมอยากได้อย่างเงี้ยสามหัวนะครับ สามหัวอย่างเงี้ยสามแรงหรือว่าสามหัวสองแรงก็ได้นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ก็ราคาก็ไม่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 แพงนะ แล้วก็เอ่อ อย่างเท่าไหร่สองหมื่นกว่าบาทนี่อย่างเทพแล้วอ่ะทุกวันนี้นะครับ ยี่ห้อหลายยี่ห้อมากเลยนะครับ ปั๊มลมราคาทุกวันนี้แข่งกันขายไม่แพงครับ อ่าของอะไรนะ อี ที พี อี เอส พี อะไรน่ะ ที่ขายในพวกในเพจก็ เป็นของคนไทยมั้งนะครับ ถ้าทำถูกใจ ทนทาน มันก็ใช้ได้นานนะครับ เดี๋ยวผมจะให้มันทำงานเนาะ เดี๋ยวผมจะให้มันทำงานเวลามันตัดมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะให้ปั๊มลมมันทำงานนะครับ ตัวนี้ถ้าเราปิดปิดวาล์วเนี่ย อยู่อยู่อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นเลยนะ ไม่มีรั่ว นะครับ เดี๋ยวเปิด ดูได้มันจะทำงานตอนไหน อ่า ทำแล้ว ทำอย่างเร็วอ่ะ <laughs> เห็นป่ะ ปกติอะถ้าถึงแปดมันก็จะตัดแล้วนะ ปกติถ้าถึงแปดก็ตัดแล้ว อันนี้ผมเพิ่มเบิ้ลรอบให้ไปอีกประมาณอ่าเก้านะครับ พอเวลามันตัดแล้วลมมันจะระบายออกนะ เฮ้ย เฮ้ย มีแมงมุมด้วย <laughs> เนี่ยตัดแล้วนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะ นี่นะครับ ลมนิ่งๆนะครับ ไม่รั่ว ก็ตัวนี้น็อตนี้ตั้งได้นะครับ น็อตนี้ตั้งเอาสูงต่ำได้นะครับ มันตั้งได้นะ นะครับ ก็นี่แหละครับ ประมาณนี้นะครับ เลือกปั๊มลม เลือกให้ถูกขนาดนะครับ อย่าคิดว่าใหญ่แล้วมันจะแรงนะครับ มันเปลืองครับ เสียเงินเปล่านะครับ นี่นะครับ พอมันตัดแล้วนะ ตัดแล้วปุ๊บ ลมที่มันค้างในหัวสายเนี่ย ในหัวปั๊มเนี่ยมันระบายออกแล้วใช่ไหมล่ะ อันนี้ผมปิดเบรกเกอร์ไปแล้วนะ มันหมุนเล่นได้ไม่เป็นไร ปิดเบรกเกอร์เรียบร้อยนะครับ อ่า พอถ้าถ้าลมตัวนี้ไม่ระบายนะครับ เวลาจะดึงหมุนอย่างนี้นะครับ มันจะหมุนไม่ไปนะ แต่อันนี้มันระบายเสร็จหมดแล้วเนี่ย มันจะหมุนเล่นได้นะ เห็นไหม เนี่ยครับ เนี่ยครับ หมุนเล่นได้ นี่ เนี่ยหมุนเล่นได้อย่างเงี้ย มันจะหมุนเล่นได้เลยนะครับ เนี่ยลมก็จะปั๊มเนี่ยมันปั๊มแล้วมันออกนี่เลยนะนี่นะ เพราะว่าเวลาลมมันตัดแล้วเนี่ย พอตัวนี้มันมันเตะขึ้นไปนะครับนี่ นี่ครับ มันเตะขึ้นไปเนี่ย ก็คือลมในหัวหัวเนี่ย หัวปั๊มเนี่ย มันจะพ่นออกตลอด เอามือหมุนเล่น เห็นไหม จะหมุนง่ายนะครับ จะหมุนง่าย ถ้าเกิดตัวนี้ไม่ทำงานนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่ทำงานเนี่ย ลมมันจะอั้นอยู่ในนี้ครับ เวลาถ้าเกิดมันไม่มีการรั่วระเหยออกไปนะครับ ไม่มีการรั่วทิ้งนะครับ เวลาสตาร์ทมันจะกระชากนะครับ มันจะหนักมอเตอร์นะ อันนี้คือประโยชน์หน้าที่ของตัวนี้นะครับ นะครับ ช่วยลดและระบาย ช่วยลดการกระชากเมื่อมอเตอร์ทำงานนะ แล้วก็ ทุ่น ทุ่นมอเตอร์นะครับ แบบว่าไม่ให้ไม่ให้เหนื่อยในการหมุนครั้งแรก ช่วยระบายลมนะครับ ตัวนี้สำคัญเลยนะครับ สำคัญเลยนะครับ เวลาลมมันตัด ถ้าเป็นลมรุ่นใหญ่ๆก็พอเวลาลมตัดแล้ว มันจะมีสวิตช์โซลินอยด์อีกหนึ่งตัวนะครับ ปล่อยให้ลมตัวนี้ออก ปล่อยให้ลมหัวปั๊มออกนะครับ โดยที่ไม่มีตัวนี้นะครับ เขาจะต่อแยกอีกต่างหากอีกหนึ่งตัวนะครับ พอปั๊มลมตัดปุ๊บ โซลินอยด์ตัวนั้นจะทำงานโป๊ะ ลมจะพ่นทิ้งฟรี นะครับ ก็แล้วแต่คนออกแบบนะครับ ไม่มีอะไรมากมายหรอกครับ ปั๊มลม นะครับ ถ้าเข้าใจนะ ขนาดใหญ่ไม่ใช่ว่ามันจะดีนะครับ ปวดหัวขนาดใหญ่ ดีใหญ่เกินไปก็ไม่ดีนะครับ ถ้าอู่เราแค่เล็กๆ เราไปใช้ปั๊มลมใหญ่ๆนะครับ สิ้นเปลืองนะครับ ปวดหัวนะครับ แก้ปัญหาไงก็ไม่จบนะครับ มอเตอร์ก็ร้อนนะ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ช่องของเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ อยากมีปั๊มลมใช้ อยากใช้ลมเยอะๆ ก็เลือกให้ถูกขนาดนะครับ เพราะทุกวันนี้ ปั๊มลมราคาไม่แพงนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ